ดูที่ใจ แซ่บ สวัสดีครับมื้อนี้ผมมาอยู่อำเภอพนาครับจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมากินก๋วยจั๊บครับร้านอย่างนี้โคตรจั๊บเมืองพนานะครับพอมากินครับว่ารสชาติสิแซ่บส่ำใดครับพี่น้องมื้อนี้สิกินเป็นอยากกินตีนแน่นอนก๋วยจั๊บตีนไก่ก๋วยจั๊บเครื่องในหมูก๋วยจั๊บตีนไก่สอง
นี่เออ
ซ้ำนี่ซะก่อนครับพี่น้องแล้วต้องมาเบิ่งครับวิธีเฮ็ดเพิ่นครับ นี่ครับพี่น้อง ขายได้มื้อละ300นะครับ300ถ้วยบ่ครับ300 บาท นี่ครับสองถ้วยครับก็จับตีนล้วนๆในกาดเมืองพนาครับพี่น้องบางทีครับโอ้ตีนไก่ครับ นี่ตุนไว้เรียบร้อยครับ โอ้เครื่องหลายครับพี่น้องเปิดเบิ่งเบิดสุหมอ ส่วนลวดครับส่วนลวดสิเบิดแล้วครับมาสวย นี่น้ำซุปยังนี่น้ำซุปกะโหลกกะโหลก กะโหลกหมู
กระโหลกหมูครับ
ว่าน้ำซุปกะโหลกกะโหลกหมา นี่ครับพ่อค้าครับ แวะได้เลยครับหน้าโรงเรียนเทศบาลเมืองพนาครับหรือสามัคคีโรงเรียนสามัคคีวิทยาเก่าครับ
เดี๋ยว ไอ้น้ำตัวเลย
ตุนตีนไก่ไว้ครับ แต่ว่านี่ครับเป็นบ่ เดี๋ยวมันขายมาแล้วเอามาสวยครับอันนี้หน่อยนะครับนี่ถ้าสมมือมันตุนกันมาหอดดีครับมื้อนี้มันวันอาทิตย์คนหยุดมันเลยบ่เฮ็ดหลายนะผมก็มาสวยนำครับนี่ เต็มหม้อมาได้ครับนี่หม้อ10 ลิตรนี่
น้ำเต็มหม้อเลย
ครับ ใส่ถ้วยเรียบร้อยครับ ใส่เครื่องลงไปครับพี่น้อง นี่ครับ ตีนไก่เน้นๆนะครับ ร้านโคตรจั๊บเมืองพนา นี่ครับพี่น้องเตรียมไปเลยใส่กระดูกครับ เมนูตีน สองถ้วยกินผู้เดียวเลยครับ ตีนครับพี่น้อง
ผมหู
โอ้ตุนจนเปื่อยเลยนะครับพี่น้อง
ว้าว
มันเปื่อยมาก มาเทแรกตรงเบิ้ลถามมาแซว
บ่ยิ้ม
แซวครับ <laughs> หน่อยหน่อย <laughs> เราเล่นเราเล่นในไลน์ครับ ก็ตีนนะพี่น้อง
จานหมู
ของดีเมืองพนาครับ
จานหมูถนัดแดก
อันนี้โหม่มลึด
เอาบ่
จานหมูหลอดสแต็ก แต่ว่าบ่ต้องปรุงเลยครับ นี่เดี๋ยวหล่อนตีนดูกินนะพี่น้องกินสุส้ม เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ แซ่บครับเมื่อกินเธอแรกประทับใจครับ มาสุดท้าย เดี๋ยวสั่งเพิ่มครับ เดี๋ยวจะสั่ง ก๋วยจั๊บร่วมครับมากินครับ มือกล่องครับ
แบกกะทิ
มา
ฟอดหม้อด้วยว่าฟอดถ้วย
บ่เกรงใจครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ตากล่องกันไปที่นี่
ขออนุญาตกินเพิ่มนิดนึงครับผมมากินเผ็ด ออกเปรี้ยวๆจังหน่อยครับ นี่ชู ปกติก็แซ่บอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าผม อยากเพิ่มความจี๊ดจ๊าดเข้าไปสักหน่อย สดน้ำ ได้ คุณภาพคุ้มราคาครับรสชาติ
แซ่บ
แซ่บครับบางมองในไลฟ์กว่านี้ก็จริงครับแต่ว่า รสชาติมันบ่เป็นแบบนี้ครับ เส้นก็ คุณภาพบ่แบบนี้ครับอันนี้มันเหนียวเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
ทางร้านนี้เอาเส้นไปเป็นเสือกแล้วลามไว้
ตีนเต็มปากครับตีนที่3
เทศบาลพนา เบิ่งมันกินครับ โอ้ อันนี้คืออร่อยจริงครับพี่น้อง
โอ้ลูกพี่ ยังนอนเลยแบบกินเลย
อร่อย ครับพี่น้อง นี่ครับเหลือแต่ร่องรอยอะไรจะทำการกิน แซ่บมากแซ่บมากแซ่บอีหลีครับ ทีมงานโหม่มลึดมาซิมแล้วแซ่บนะครับ สั่งมาก่อนได้ครับเบอร์โทรครับ
พูดจองเลยครับ
โทรมาจองก่อนจองที่นั่งนะครับถามมา บ้านธรรมดานี่อาจจะไม่ได้นั่งแบบนี้นะครับ
เป็นยังไง
อาจมันจะเก็บตัวกันเลย อาจจะคนเก้าอี้ลงมานั่งเองนะ โอ้เลยหยอกหยอกหยอกนี่ครับเบอร์โทร 0954568653 ร้านโคตรจั๊บเมนูหลากหลายครับ ก๋วยจั๊บ
มีสี่หาเมนูอย่าง
ครับ ถ้าเป็นวันธรรมดามันจะมีก๋วยจั๊บโครงไก่นะครับก๋วยจั๊บตีนไก่ นะครับก๋วยจั๊บโครงไก่นี่แนะนำมาเลยครับวันธรรมดาครับเต็มหม้อถามว่าโครงไก่บ่ทำน้ำซุป <laughs> หยอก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 เนี่ยครับก๋วยจั๊บตีนไก่ก๋วยจั๊บเครื่องในหมูครับก๋วยจั๊บ นี่ผสมกันก๋วยจั๊บรวมนะครับ เราจับไม่ใส่เส้นนะครับ ฝากครับพี่น้องถ้าผู้ใดผ่านมาทางอำเภอพนานะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อย่าลืมนะครับร้านโคตรจั๊บนะครับ
จับเมืองพนาครับ
นี่ครับ อร่อยจริงครับพี่น้อง
โอ้ลูกพี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม